หน้ายิ้มใจเศร้า น้องสาวขอตัวไปก่อน มีเรื่องต้องทำก่อนนอน ทั้งการบ้านรายงานมากมาย ดีใจกับพี่แต่ตอนนี้ต้องรีบลาไป เพราะมีการบ้านร้องไห้ รายงานช้ำใจ ทั้งคืน
สวัสดีครับมาเจอกันแล้วครับของทีมมิวสิกนะครับเพลงดีๆนะ MV สวยๆนะครับวันนี้ครับผมจะพาท่านมาพบกับศิลปินแนวอีสานนะฮะก็เลยเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขทีเดียว ว่าเขาจะเป็นใครครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีแหลอยากดังนะคะ สังกัดค่ายออสการ์มีเดียกรุ๊ปเป็นไงพี่สบายดีไม่เจอตั้งนาน
สบายดีอยู่ครับสบายดีฮะร่างกายสบายดี
อ๋
ได้ข่าวว่าไปโกอินเตอร์
อค่ะไปประเทศอังกฤษมานะคะ
นะฮะ
ก็ได้มีโอกาสได้ไป
เดี๋ยวอังกฤษตังงูเรื่องอังกฤษนะฮะ
อ่ะ <laughs> พี่อย่าตอกย้ำความทรงจำสิคะโอ้ยเห็นว่ากับอีแหลกับโกอินเตอร์อีหลีนะคะขอบอกไปประเทศอังกฤษมาจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่อังกฤษกางูอย่างที่พี่เพชรบอกนะคะ อังกฤษกางูอยู่ในบ้านนะ
ใช่ สนิทกัน
ใช่ค่ะสนิทกัน
นะศิลปิน
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝาก
อัลบั้มชุด2แล้วเนี่ย
ใช่อีแหลอยากดังชุดสองนะคะ
มีเพลงอะไรบ้างเนี่ย
มีเพลงคึดอยากป่ายานหาบ่ได้ว่าสั้นเพิ่นว่า แล้วก็มีเพลงเต้ยสมศรีแล้วก็เต้ยสงสารแท็กซี่ แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งนะคะอันเพลงนี้ผีบายหัวค่ะ
ผีใบหัว
<laughs> ยังไง ค่ะ
ชุด2นี่ก็เพิ่งเริ่มวางอยู่
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีวางแผนแล้วนะคะ วางแผงนะคะ ไม่ใช่วางแผนนะ
แผนผัก
<laughs> แผง
แผงปลา
อ๋อเหรอไม่ใช่พี่เห็นว่าก็แผงเทปเรานี่แหละนะคะ ยังไงก็ช่วยสนับสนุนอีแหล่ด้วยละกัน
ได้
นะ พี่ก็อย่าลืม
บอกเลยฮะบอกผู้ชมเลย
ยังไงก็ท่านผู้ชมค่ะ
ทั่วโลกเลย
ทั่วโลกเลยนะคะ ตอนนี้ช่วยอีแหล่ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ได้ตกโกอินเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปประเทศอังกฤษมาแล้วไปฮ่องกงมาแล้วไปสิงคโปร์มาแล้วนะคะ ไปมาเลเซียมาแล้ว ตอนนี้ก็เหลือโอกาสข้างหน้า
เป็นลาว
อะค่ะ
เป็นลาว
โอกาสอ่ะเหรอยังมีลาวอีกแล้วค่ะ
ไม่ได้ไป
ค่ะ
เวลายังไม่ได้ไป
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีทัวร์ยุโรปอีกนะคะ ยังไงก็ขอให้อีแหล่ได้ไปนะคะ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยละกัน
เนาะอันไหนไหนบอกว่าเป็นคนอีสานจังหวัดอะไรเนี่ย
ไปจังหวัดยโสธรนะคะเด้อฝากไว้น้ำแน่ค่ะ
ว่าไหนพูดอีสานให้ฟังหน่อยเดี๋ยว
จังใดกับฝากผลงานอีแหล่อยากดังในเด้อพี่น้องเอ้ยซอยสนับสนุน ลูกหลานลูกในบ้านหวานในสวนของเฮานี่แหละนะคะ อีแหล่อยากดังเป็นสาวยโสโตดำดำเกิดอยู่เมืองบังไฟพุ่นเพิ่นว่าฝากไว้น้ำแน่เด้อค่ะ
เมืองไฟจุด
ขอบคุณค่ะ
ครับนี่ครับเป็นงานเพลงแล้วก็หมายถึงลายมือของเขาครับสาวแหล่อยากดังนะเป็นคนยโสธรนะครับที่พามาพบหลังเวทีเลยอาจจะเสียงดังไปบ้างนะไม่ต้องเกรงใจเลยเสียงดังเรื่องของเขาเราคุยกันรู้เรื่องนะครับก็แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ
มองอะไรอ่ะ
ก็นางเอกเอ็มวีเค้าน่ารักดี
น่ารักมากนักใช่ไหม งั้นกินไปคนเดียวละกัน
วันเสาร์สายๆหวานใจเธองอนตุบป่อง เมื่อวานอาการมันฟ้องคงเรียกร้องให้เราโทรไป จะงอดีไม่นอ ไม่งอเดี๋ยวไปกันใหญ่ แบบเธอหายากจะตาย งอนได้ไม่เป็นเวลา ปล่อยให้รองอ ทะเลาะเรื่องไม่เป็นเรื่องช่างคิดแล้วเก็บมาเคืองหาเหตุทุกเรื่องเลยนะ และก็ยังฟอร์มเยอะ รู้นะว่ากลัวเสียหน้า คนชอบเอาชนะ นึกหรือว่าจะยอม ฟอร์มมากแค่ไหน ปวนใจแค่นั้น งอนไปเลยทั้งวันให้ใจสั่นตุ้มตุ้มตอมตอม ต้องเปลี่ยนเธอเสียใหม่ ได้ใจเพราะยอม ผิดแล้วยังฟอร์ม ไม่มีใครยอมทุกที ใจแข็งจริงหนอ หรือเพราะว่าไม่เคยแคร์เหตุผลแค่ไม่ยอมแพ้ ก็เลยไม่เคยใยดี โอเคเลยซึ้ง คิดถึงกันบ้างไหมนี่ช่วยบอกชัดๆหน่อยสิ มีใจให้กันบ้างไหม ฟอร์มมากแค่ไหน ปวนใจแค่นั้น งอนไปเลยทั้งวันให้ใจสั่นตุ้มตุ้มตอมตอม ต้องเปลี่ยนเธอเสียใหม่ ได้ใจเพราะยอม ผิดแล้วยังฟอร์ม ไม่มีใครยอมทุกที ใจแข็งจริงหนอ หรือเพราะว่าไม่เคยแคร์เหตุผลแค่ไม่ยอมแพ้ ก็เลยไม่เคยใยดี โอเคเลยซึ้ง คิดถึงกันบ้างไหมนี่ช่วยบอกชัดๆหน่อยสิ มีใจให้กันบ้างไหม โอเคเลยซึ้ง คิดถึงกันบ้างไหมนี่ ข้องใจเต็มที่โทรไปถามใจเธอดู
เดี๋ยววันนี้ผมมีศิลปินที่น่ารักอีกท่านหนึ่งนะร้องเพลงก็สวยตัวจริงก็สวยนะฮะแล้วเคยเป็นนางเอกหนังมาก่อนด้วยนะเรื่องสำคัญเลยมากเลยนะกับช่อง7สีทีวีเพื่อคุณนี่แหละวันนี้เดี๋ยวจะมาได้พบกับเขาแน่นอนนะครับกับคุณเอนะ ครับมาเจอกันแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แนะนำตัวเลยฮะ
สวัสดีค่ะ เอสุขุมามณีการนะคะ สวัสดีแฟนเพลงของรายการ ทีมิวสิกนะคะ ก็ตั้งแต่ 9 โมงถึง 10 โมงทุกวันศุกร์นะคะ วันนี้มาในงานเปิดตัวเป็นทางการของอัลบั้มลูกทุ่งอินเตอร์ค่ะ แล้วก็ยินดีด้วยกับลูกทุ่งอินเตอร์ แล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้เจอคนในวงการไม่ว่าจะอยู่เบื้องหน้าหรือเบื้องหลังนะคะ แล้วก็มาเจอแฟนเพลงด้วย ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วยังไงขอให้รักกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกรเกตค่ะ เจ้าของอัลบั้มเจ็บซ้ำเพราะทำให้จากค่ายสยามบริษัท RS จำกัดมหาชนค่ะ กรเกตขอกราบสวัสดีปีใหม่นะคะ แฟนเพลงแฟนรายการช่อง TTC นะคะกรเกตขออวยพรให้แฟนเพลงทุกท่านมีความสุขมากๆคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาด้วยนะคะ และที่สำคัญขอให้สุขภาพทุกท่านแข็งแรงด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สุชาดานะคะ เจ้าของอัลบั้มอกหักเรื่องขำๆนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีนะคะแฟนๆนะคะ ชาว TCC ดาวเทียมนะคะ ยังไงก็สำหรับตัวสุเองนะคะ ต้องขออวยพรปีใหม่นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ 2550 นะคะ ยังไงก็ต้องขอให้แฟนๆและทุกท่านเลยนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดให้สมปรารถนานะคะ ยังไงก็ขอฝากอัลบั้มด้วยแล้วกันนะคะ สุชาดานะคะ อกหักเรื่องขำๆค่ะ CD และ VCD คาราโอเกะวางแผงและทั่วประเทศนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ผมตุ่นอินเตอร์ครับ ก็เจ้าของนิตยสารลูกทุ่งอินเตอร์ ก็ขอฝาก นิตยสารลูกทุ่งอินเตอร์ด้วยในปีใหม่นี้ ก็ขออวยพรให้เป็นแฟนเคเบิลนะครับจงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สวัสดีครับจากตุ่นอินเตอร์ครับ
ทุกคนรู้ดีว่าตัวฉันนี้ชื่อเสียงเป็นไง ไม่ว่าเวทีไหนๆฉันต้องขึ้นไปประลอง มีแต่ที่หนึ่งไม่เคยมีที่สอง ในตู้มีแต่ถ้วยทองที่เจ้าของได้เป็นรางวัล จับไม้ที่ไรแล้วหัวใจมันก็เต้นอยากร้องอยากเล่นให้ทุกคนเห็นกันถ้าขึ้นเวทีฉันต้องมีอาการอย่างเงี้ยทุกงานไม่รู้เป็นยังไงเมื่อก่อนอยู่บ้านมีแต่คนถามหาถูกตั้งฉายาอีสาวน้อยบ้าไหม ไม่ว่าจะมีเวทีที่ไหน งานเล็กงานใหญ่ฉันไม่เคยหนี ความฝันที่ฉันตั้งใจรู้ไหมอะไรฟังกันให้ดี อยากเล่นคอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ดสักทีนะ อยากเล่นคอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ดสักทีอยู่บนเวทีให้โลกนี้ตะลึงจับไม้ที่ไรแล้วหัวใจมันก็คลั่งหากสิ่งที่หวังเป็นจริงสักครั้งหนึ่ง พวงมาลัยฉันต้องได้มากกว่าครึ่งพี่เบิร์ดคงต้องถึงเพราะโดนฉันดึงความดัง ความฝันที่ฉันตั้งใจ รู้ไหมอะไรฟังกันให้ดี อยากเล่นคอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ดสักทีนะ อยากเล่นคอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ดสักทีอยู่บนเวทีให้โลกนี้ตะลึงจับไม้ที่ไรแล้วหัวใจมันก็คลั่งหากสิ่งที่หวังเป็นจริงสักครั้งหนึ่ง พวงมาลัยฉันต้องได้มากกว่าครึ่งพี่เบิร์ดคงต้องถึงเพราะโดนฉันดึงความดั ง
สวัสดีจ้าหนูหนูนะนี่คือ น้องไม้น้องไม้ น้องไม้ด้วยนะน้องไม้นะ รายการทีมิวสิก
ค่ะ
นะเคเบิลทั่วโลกเลยนะครับน้องไม้นะมากับน้องอะไรบ้างเนี่ย
ค่ะ มากับน้องเดียแล้วก็น้องเรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเดียชลิดาจำปาทอง
แล้วคนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเลสุชาวลีเดือนทองคำค่ะ
แล้วหนูร้องเพลงอะไรคะ ร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไรคะ
ลืมเนื้อละ
อะไรตุ๊กแกอะไรตุ๊กแก ตุ๊กแกกินกับ
ค่ะก็ตอนนี้อัลบั้มชุดแรกนะคะ ชื่อชุดหนูรักป๊าป๊ามามาและอัลบั้มชุดที่สองชื่อชุดว่ากับแก้นะคะ
อ๋อ
ลืมไปค่ะก็ต้องสวัสดีแฟนเพลงทุกท่านด้วยค่ะ
เหรอนะแล้วน้องไม้ตอนนี้มีชุดใหม่ไหม
ค่ะตอนนี้น้องไมค์ก็มี อัลบั้มชุดที่2นะคะกำลังวางแผนอยู่ในตอนนี้นะคะแล้วก็กำลังเตรียมทำชุดที่3ค่ะ
ชุดที่สามแล้วชุดสามในชุดอะไรเอ่ยลูกทุ่งไหม
ก็ลูกทุ่งค่ะตอนนี้กำลังเตรียมเข้าห้องอัดอยู่ค่ะ
อ๋อห้องอัดอยู่นะฮะแนวเดิมไหม
ค่ะ ก็แนวเดิมอะค่ะแต่มีสนุกสนานมากกว่าเดิมมั้งคะ
เหรอแนวแค่เลาะ
<laughs> ค่ะน่าจะมีบ้างค่ะ
น่าจะมีบ้างเนาะ
ค่ะ
ร้องเก่งเหมือนเดิมนะแล้วใครคนแต่งให้อาจารย์จรัญไหม
ค่ะ ก็อาจารย์จรัญเป็นโปรดิวเซอร์ค่ะส่วนอาจารย์นิรันดร์อาจารย์ธีรพันธ์นะคะแล้วก็จะเป็นครูเพลงต่างๆก็จะแต่งมาให้อะค่ะ
อ๋อนะฮะแล้วหนูยังเรียนหนังสืออยู่ไหมเนี่ย
ยังเรียนอยู่ค่ะ
เหรอเรียนอยู่ที่กรุงเทพหรือที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
เหรอนะก็แบ่งเวลาได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นะแบ่งเวลาไปเรียนแบ่งเวลามาซ้อมเพลง
แบ่งได้ค่ะ
เนาะนะก็คอยติดตามดูทีมิวสิกแล้วกันทุกวันศุกร์9 โมงถึง 10 โมงทุกวันศุกร์เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับทั่วโลกเลย
ค่ะ
นะ อ้าวทำไมหยิกกันแล้วเหรอ
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรจะพูดไหมคะ
ก็ต้องขอฝากอัลบั้มด้วยนะคะ หนูรักป๊าป๊ามามาและกับแก้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานน้องเดียน้องเรแล้วก็พี่ไม้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนรักน้องเดียน้องเรพี่ไม้น้อยๆแต่ก็ต้องขอให้รักนานๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ
ไม่แล้วบ้านคนอยู่บ้านเดียวกันไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ แต่ว่าอยู่จังหวัดเดียวกันค่ะ
อยู่จังหวัดเดียวกัน
ใช
เป็นพี่น้องกัน่ ค่ะ
พี่น้องกันพี่น้องแท้ๆนี่นะหรือญาติพี่น้องกัน
เปล่าค่ะ เปล่าค่ะ
เปล่าค่ะพอดีว่ารู้จักกันมานานใช่นับถือกัน
นับถือกันค่ะ นับถือพี่น้องค่ะ
อ๋อ
ค่ะนับถือเป็นพี่น้องค่ะ
ดีมากเลย แล้วมีอะไรจะฝากอัลบั้มเดี๋ยวฝากได้เลย ฝากไปทั่วโลกเลยแฟนเพลงเยอะแยะเลยที่รักหนูๆน้องๆเนี่ย
ค่ะน้องไมค์ก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพลงทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสน้องไมค์มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ต้องขอฝากอัลบั้มกงสลาแล้วก็ปุ่นเมืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะให้รอเพลงชุดที่ 3 นะคะ ก็กำลังจะคลอดแล้วนะคะ ก็อดใจรอนิดนึงนะคะ ช้าๆได้พระเล่มงามค่ะ
ตลอดไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เห็นไหมเดี๋ยวเราต้องจากกันแล้วแหละนะเดี๋ยวกล่าวว่าสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเดือนศรีวิชัยค่ะ ก็ช่วงปีใหม่นี้ขอให้แฟนเพลงทุกท่านนะคะทั่วประเทศเลยนะคะมีความสุขมากๆในปีใหม่ต้อนรับปีกุลนะคะพ.2550 นะคะ จากเดือนศรีวิชัยขอโชคดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องจอยจิตรดาค่ะ ก็ต้องขอฝากกับช่อง TCC นะคะเป็น ช่องที่ทุกท่านสามารถดูกันได้แล้วก็น้องจอยจิตรดาขอฝากผลงานเพลงในอัลบั้มชูใจสีเลนไว้ด้วยนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆร่างกายแข็งแรง ขอให้สวมเสื้อกันหนาวเพื่อกันหนาวด้วยนะคะ ขอให้คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะจอยจิตรดาค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ TCC นะครับ ผมสอนสินชัยครับ วันนี้ดีใจกันนะครับผมปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับสอนก็ขออวยพรนะครับให้กับพี่น้องแฟนๆที่อยู่ทางบ้านครับ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเราๆเลยๆทุกๆท่านเลยยังไงนะครับสอนขอฝาก หัวหน้าผู้บ่าวแนวนะครับ ผมชุดที่5ไว้เป็นลูกเป็นหลานพี่น้องแฟนๆที่อยู่ทางบ้านด้วย ฝากชื่อสอนสินชัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ